สนิม ไปลูกไปเดินต่อแล้ว ทุกคนเดี๋ยว เราจะพาไปเก็บหม่อนนะคะ วันนี้พอดีว่าลูกหม่อนอ่ะเขามีเยอะมากๆเลยก็เลยว่าจะเก็บไปไว้แช่ตู้เย็นกิน สนิมมานี่แล้ว <coughs> สนิมมานี่ลูกไม่ไปทางนั้นมานี่มานี่ ทางนี้ทางนี้ลูกมาเร็ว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  อันนี้ก็ดอกทองอุไรนะคะ ทุกคน สนิมจะเดินไปชมนาตรงโน้น แล้วก็ นี่ก็คือมะม่วงอกล่อง คือแบบว่าห้อยระยะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มะกอกฝรั่ง นี่ก็มะกอกฝรั่ง แล้วก็มะม่วงอกล่อง เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยนะคะ ก็จะพาชมวิวธรรมชาติ บ้านไร่บ้านนา แล้วก็อันนี้ มะม่วงเบา ตอนนี้เนี่ยเราเด็ดไปกินแบบว่าเป็นเดือนแล้วนะคะ ก็ เริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะออกดอกมาให้เรากินใหม่อีกครั้งนะคะ นี่ก็คือมะม่วงเบานะคะ แล้วก็อันนี้ก็ มะม่วงอกร่อง แล้วก็ชมวิว ทุ่งนาสวยๆ อันนี้ บรรยากาศคือดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็ตอนนี้ทางกรุงเทพเป็นไงบ้าง เพราะว่า เมื่อวันศุกร์อ่ะเราก็อยู่กรุงเทพเพราะว่าเราทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะ อยู่ ตึกปนทก็ได้แรงสะเทือนเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกอ่ะอาการแรกๆที่เป็นก็คือคิดว่าตัวเองไม่สบาย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมอ่ะเพราะว่าเราก็ตกใจในชีวิตนะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวฉันเอียงทั้งที่ฉันไม่เคยเป็นมาก่อนณตอนนั้นที่ใจคิดนะคะ คิดว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น สงสัยเราเป็นโรคอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ต้องไปหาหมอ แต่ว่าพอสักพักหนึ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงน้องเขาตะโกนว่า ทุกคนนี่มันแผ่นดินไหวแค่นั้นน่ะ เราก็รีบแบบวิ่งออกไปที่ประตูเท้าคือไม่ได้คิดอะไรแล้วมือคว้าโทรศัพท์ได้สองเครื่องใช่ไหมคะ ส่วนกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยไม่ได้คิดเลย คิดแต่ว่าฉันจะต้องลงไปชั้นหนึ่งให้ได้ เพราะว่าชั้นที่เราอยู่เนี่ยเป็นชั้นสี่ใช่ไหมคะ เนี่ยทุกคนเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย อย่างที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ย อย่าเพิ่งให้วิ่งแบบว่าตอนที่ว่า เขาเรียกว่าตึกกำลังสั่น เพราะว่าการที่วิ่งไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักเทไปที่จุดที่ทุกคนวิ่ง มันจะทำให้ตึกถล่มใช่ไหมคะ แต่ณตอนนั้นอะเราไม่ได้คิดอะไรและรู้แต่ว่าฉันจะต้องวิ่งลงไปที่ชั้นหนึ่งให้ได้ เสร็จแล้วพอเราวิ่งไปที่ชั้นหนึ่งได้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องไปอยู่ในที่ที่โล่งนะคะ อย่าไปอยู่ใกล้ตึก เพราะว่าสมมติ อันนี้เราแค่สมมติเฉยๆนะคะ ตึกถล่มอย่างเงี้ย มันก็จะทับตัวเราใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรก แล้วมีใครที่แบบเจอเหตุการณ์ของวันศุกร์เหมือนกันไหมคะ เม้นเล่าให้กันฟังนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือลูกหม่อน เนี่ยลูกหม่อนอะก็คือแบบว่า ไม่รู้แบบว่าปีนี้มีใครเหมือนเราไหมอะนี่คือกิ่งมันจะโน้มลงมาใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีลูกแบบเต็มไปหมดเลย คือเราไม่ได้ตัดกิ่งให้เป็นพุ่ม แต่ว่าเราปล่อยให้เขาโตแบบโตแบบโตเต็มที่ ทำให้แบบว่ากิ่งเขาก็จะสูงยาวแล้วก็โน้มลงมา อันนี้ก็คือลูกหม่อนนะคะทุกคน มากินลูกหม่อนด้วยกันนะคะ แล้วสำหรับใครที่แบบว่าประสบภัยต่างๆ เนี่ย เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ว่ารู้สึกว่าเหตุการณ์จะมาอีกนะคะทุกคน เราก็แบบว่าไม่รู้ว่ามันจะจริงไม่จริงไหม แต่เราว่าก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะทุกคน มีข้าวสารอาหารแห้งก็ตุนไว้ก็ดีนะ เผื่อว่าเกิดอะไรขึ้นมารีบหยิบฉวยกับข้าวติดไม้ติดมือมาด้วย นี่นะคะ นี่ก็คือลูกหม่อน มีวิตามินซีสูงมากๆ เลย